สวัสดีครับวันนี้นาคาฟาร์มสกลนครนะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตู้ฟักไข่ขนาด60ฟอง มีฝาหน้า เปิดปิดอะคริลิกใสนะครับเมื่อลูกค้าได้รับกล่อง ตู้ฟักไปนะครับลูกค้าก็แกะ นะครับลอกนะครับลอกสติกเกอร์กันรอยนะครับตรงแผ่นอะคริลิกใสตรงนี้นะครับ ลอกออกเลย เสร็จแล้วลูกค้าก็เสียบปลั๊กไฟนะครับได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็วอร์มเครื่องไปนะครับสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้ตู้ฟักทำงานเต็มประสิทธิภาพก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอาไข่นะครับเข้านะครับตอนนี้เราก็ให้เครื่องวอร์มเครื่องไปก่อนนะครับครึ่งชั่วโมงช่วง <coughs> จังหวะที่เรารอเนี่ยเราสามารถที่จะเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเข้าตู้ฟักนะครับโดย อันนี้ฮะมันมีช่องนะครับด้านข้างนะครับที่เขียนไว้ว่าช่องเติมน้ำนะครับตัวนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะเปิดนะครับแล้วก็กรอกน้ำนะครับใส่ขวด น้ำนะครับขนาด10 บาทเนี่ยฮะ นะครับแล้วเราก็เทใส่นะครับ เติมตอนแรกเนี่ย เรา เติมให้ทั่วก้นถังนะครับแต่ว่าอย่าให้ มาถึง ตะกร้านะครับพื้นตะกร้านะครับด้านล่างนี้ เดี๋ยวมันจะโดนไข่นะครับเราก็เติมไปนะครับให้ทั่วก้นถังนะครับกรอกน้ำ ใส่ขวดมาเติมนะครับมันจะได้สะดวกนะฮะแล้วก็ไม่ หกนะครับ เนี่ยเราก็เติมเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิด นะครับ แล้วก็ปิด จุดตำแหน่งเติมน้ำนะครับ จังหวะที่เราวอร์มเครื่องนะครับเราก็ตรวจเช็คนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตู้ชุดนี้เป็นตู้ที่เราเซตอุปกรณ์นะครับแล้วก็ตั้งค่า อุณหภูมิทุกอย่างนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสามารถที่จะเสียบปลั๊กและใช้งานได้เลยนะครับ นี่ฮะ โดยตัวนี้จะเป็นตัววัดความชื้นนะครับ ความชื้นเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงของ 30-80% นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับอย่าให้น้ำแห้งนะครับส่วนตัวนี้เป็นชุดควบคุมอุณหภูมินะครับ จะตัดการทำงานที่ 37.5 นะครับแล้วก็ต่อการทำงานที่ 37.3 นะครับเนี่ย 3.3 ปุ๊บนะครับไฟก็จะทำงานเพิ่มอุณหภูมิภายในตู้นะครับ เมื่อถึงอุณหภูมิ 37.5 นะครับ ไอตัวควบคุมอุณหภูมิก็จะตัดการทำงานนะครับไฟก็จะดับนะครับแต่พัดลมยังทำงานปกตินะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะดูดอากาศเข้ามาในตู้ฟัก เลี้ยงเชื้อไข่นะครับ ส่วนการเก็บไข่นะครับ ไข่ที่เราจะเก็บนะครับเราก็จะเก็บเป็นชุดนะครับ ชุดละไม่เกิน5วันนะครับในการเก็บนะครับยกตัวอย่างคือไก่ที่เราจะ นำไข่มาฟักนะครับไข่วันแรกนะครับได้2ฟองนะครับ วันที่2วันที่3วันที่4นะครับรวมกันได้20ฟองนะครับสมมุตินะครับ20ฟองตัวนี้เราก็จะเข้ามาฟักพร้อมกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ฟักออกมาพร้อมกันนะครับ เราพยายามอย่า ฟักไข่ นำไข่นะครับเข้าตู้ฟักทุกวันนะครับเดี๋ยวมันจะฟักไม่พร้อมกันนะครับ ชุดแรกที่เราเอาเข้า20ฟองนะครับ แล้วก็ ชุดต่อมาแล้วก็เก็บไปอีก5วันนะครับได้กี่ฟองเราก็เข้าก่อนเอาเข้าเนี่ยเราก็อาจจะเขียน นะครับเขียนเป็น วันที่หรือว่า เลข1ก็คือชุดที่1ก็ได้นะครับใส่ไข่นะครับ นะฮะแล้วเราก็หาปากกาเมจิกนะครับมาเขียนก็ได้ ส่วนชุดนี้นะครับ20ฟองนี้นะครับผมก็จะเขียนวันที่ที่เอาไข่เข้าฟักนะครับเป็นวันที่26เดือน3นะครับทุกฟองนะครับเพื่อไม่ให้ลืมนะครับเวลาเราเอาไข่ชุดที่2เข้าไปนะครับ นำไข่ นะครับเข้าตู้ฟักนะครับโดยการเปิด ฝาหน้านะครับแผ่นอะคริลิกใสนะครับตัวนี้นะครับเราก็เปิดออกนะครับ แล้วเราก็เอาไข่เข้าไปเลยนะฮะ นี่ฮะ เราก็เอาไข่เข้าไปเลย นะครับเก็บไข่เข้าไปเลย นะเก็บจนเอาเข้าไปจนครบนะครับชุดแรกเรา20ฟอง โอเคครับอันนี้ชุดแรกนะครับเราเอาเข้าไปในตู้ฟักนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็ให้อยู่ภายในตะกร้านะครับ ชุดแรกเราเอาเข้าเสร็จนะครับแล้วก็ปิด นะครับปิดฝาหน้าเลยนะครับ นะครับแล้วก็ปิดฝาหน้านะครับ แค่นี้นะครับเราก็ฟักไข่ได้เลยข้อควรระวังนะครับข้อที่1นะครับ เราควรที่จะเติมน้ำนะครับตรวจเช็คน้ำทุกวัน นะครับว่าน้ำ หมดหรือยังนะครับแล้วก็สามารถเช็ครูนี้ได้นะครับถ้าหมดเราก็เติม นะครับเนี่ยเราก็เติมนะครับทุกวันนะครับ วันละ ขวดหรือว่า เติมน้อยๆแต่ว่าเราเติมทุกวันนะครับสำคัญนะครับอย่าให้น้ำแห้งเด็ดขาดนะครับควรเช็คทุกวันนะครับ ตัวที่2เราควรกลับไข่นะครับ ทุกวันอย่างน้อยนะครับเช้าเย็นนะครับ อย่างน้อยเช้าเย็นการกลับไข่คือเราก็ ลูบๆนะครับ ลูบๆให้ไข่วิ่งนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ลูบๆให้ไข่วิ่งนะครับเช้าเย็นนะครับ แล้วก็แค่นี้ครับ นะฮะลูบๆนะครับ ลูบๆให้ไข่วิ่งนะครับกลับทุกวันนะครับอย่างน้อยเช้าเย็นนะครับถ้าใครมีเวลาก็กลับมากกว่านั้นก็ได้นะครับกลับเสร็จนะครับแล้วก็ปิดนะครับ นะ ก็ควรระวังข้อที่3นะครับ ก็เช็คอุปกรณ์นะครับ ชุดควบคุมอุณหภูมินะครับ ตัววัดความชื้นนะครับว่ายังทำงานปกตินะครับ ข้อควรระวังข้อที่4นะครับ ถ้าเกิดวันไหนนะครับ ไฟดับ การไฟฟ้าดับไฟนะครับ หรือมี อุบัติเหตุฟ้าผ่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราควรที่จะเปิด ฝาหน้านะครับ
วิวแชร์
นี้ไว้เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงเชื้อไข่นะครับ ก็เปิดไว้อย่างนี้เลย นะครับ ถ้าไฟมาเราค่อยปิด นะครับ ข้อควรระวัง ทีนี้เราก็ปล่อยให้ตู้ฟักนะครับ ฟักไปเรื่อยๆนะครับ ระยะการฟักนะครับ ไข่นกเนี่ยจะใช้เวลาฟักอยู่ 19 วันนะครับ การกลับไข่เราก็จะกลับไปกลับไข่เนี่ย 15 วันนะครับ อีก 4 วันสุดท้ายเราเองไม่ต้องกลับนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นไข่จะฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ส่วนไข่ไก่ ระยะการฟัก 21 วันนะครับ กับไข่ อยู่ 17 วันนะครับ โดยประมาณ ส่วนไข่เป็ดนะครับ ระยะการฟักนะครับ 30 วัน เราจะกลับไข่อยู่ที่ 26 วันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ตู้ฟักไข่ขนาด 60 ฟอง นะครับ มีฝาหน้าอะคริลิกใสนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการ ฟักนะครับ แล้วก็มีจุดเติมน้ำนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามานะครับ ในเพจนาคาฟาร์มสกลนครนะครับ หรือโทรเข้ามาตามเบอร์โทรนะครับ ใต้โพสต์นะครับ หรือ inbox เข้ามาหานาคาฟาร์มสกลนครนะครับ ได้เลยนะครับ ตู้ฟักไข่นะครับ นาคาฟาร์มสกลนครนะครับ ราคาเกษตรกรนะครับ เพิ่มอัตราการฟัก นะครับ ควรมีติดคอกสำหรับท่านที่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงนกนะครับ เอาสุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับ ทางแฟนเพจนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ นาคาฟาร์มสกลนคร นะครับ สามารถสอบถามนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ปัญหานะครับต่างๆนะครับ หรือว่าทักเข้ามาหากันได้ สอบถามกันได้ นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ